ระวังเจ็บกันด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับ Live ไอ จี เดม ที วี นะคะ วันนี้มาทำอะไรกัน
นี่มาดูผู้ชายเล่นบอล
<laughs>
บาส
เฮ้ย ไปแล้วนะฮะ
ดูเดือดมากครับตอนนี้นะครับบรรยากาศเขาเรียกว่าซ้อมบาสตอนนี้เจเจกำลังเลี้ยงบอลอยู่นะฮะเลี้ยงบอลมาที่ปีกซ้าย
เจเจไปแล้ว ส่งอะไร
ส่งให้มาร์คเบอร์ห้าสิบห้า
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเวลา
เบอร์ห้าสิบห้าส่งกลับไป ชุดไหมชุดไหมยังรอยังรอ
อุ้ยพี่ลูกโดนประกบ
สกินแล้วฮะสกินแล้วสกินแล้วยังไม่
ยังรอ ส่งกลับมา ลุกพี่ลุกลุกยักษ์เบอร์สองสองสอง
แล้ว แล้วแล้วเราไม่ลงไปเล่นกับเขาเหรอคะ
เราเป็นโค้ชข้างสนามก่อนเป็นโค้ชก่อนครับเป็นโค้ชก่อน
ไม่ไม่โค้ชครับโค้ช เฮ้ย
อันนี้รับบทแพทย์สนามครับ
มาแล้วฮะตอนนี้
จังหวะนี้พี่จอร์จหยิบมาแล้วส่งต่อ
ไปครับเติ้ลเติ้ล
ส่งต่อเอ้ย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 ออกก่อนไม่ได้ออกก่อนส่งให้พี่ฟุกกาวินจังหวะนี้ส่งให้พี่จอร์จพี่จอร์จ
เป๋าเด้
พี่จอร์จพี่จอร์จบอกเล่นไม่ได้เอาบอกมาก่อนแอสตันแอสตัน
โอ้ยเฟกเฟกไปทีนึงไอ้อันเฟกอุ้ย
แอสตัน แอสตันส่งต่อ
เอ้ยเอ้ยโอ้ย
โอ้
ใครอ่ะพี่จอร์จเหรอ
จอจอจอ
สวย
เขาเรียกโอเวอร์เลทปะ
อะไร back back สักอย่าง
reverse เหรอ
ไม่ใช่ดิที่มัน
บีอะไร back back วะเขาเรียกว่า
รู้เลย
ฮุก back
การเป่าฟาวเกิดขึ้น สองใช่ไหมฟาวปะ
เปิดสนามด้วยทีม Shadow Eagle
ครับผม
สองครับผมตอนนี้นำไป
นำสองสองศูนย์สองศูนย์
สองศูนย์ สองศูนย์ใช่
สองศูนย์ แล้วเราจะลงสนามตอนไหนคะ
เออเมื่อตอน
เอ่อนั่นตอน
เดี๋ยวเขาเหนื่อยแบบ
เขาเหนื่อยเราก็ลงครับ
ถ้าเขาไม่เหนื่อยครับ
มาแล้วพี่มาเข้ามาแล้วเละไหมไม่เละ
เราก็ให้กำลังใจส่งสวย
ไม่ทัน
ส่งสวยแต่หลุดมือเอเจเอาให้เอเจเอาให้ภูวินรับให้พี่จอจังหวะนี้สั่งการนะครับผม
เฮ้ย
behind the back มา ส่งต่อไตเติ้ลว่างไตเติ้ลว่างแต่ส่งให้พี่ฟุกพี่ฟุกส่งต่อแอสตัน ส่งต่ออีกจังหวะการส่ง
บล็อก
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยสวยว่ะ
โอ้โหบล็อกสวยจัด
สวยพี่เอจะสวยสัส
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้ย
เอาแล้วครับ
เอาแล้วนะฮะ
เอาแล้วครับ
สี่ศูนย์
อันจริงๆตรงนี้ที่นั่งกันอยู่ห้าคนเนี่ยคือตัวแก้เกมเดี๋ยวเกมไม่ดี
ตึงแล้ว คือผมนะเขาให้พวกผมวิเคราะห์
อ่า
วิเคราะห์แล้วลงไปแก้ครับ
โอเค จด
ผมผมเห็นรูปแบบแล้วตอนนี้
เป็นไงพี่รูปแบบ
รูปแบบรูปแบบตอนนี้ใจเย็นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เอ้
ไปโยนแรงมาพี่จอร์จโอ้พี่จอร์จ
ยแล้ว จะเป็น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 พอยต์ป่ะ
โอ้โหส่งสวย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  โอ้โหปัดออกมาปัดออกมา
ไม่ไม่พี่จอเป็นแบ็คหรือเป็นเซนเตอร์วะ
ไม่รู้
เซนเตอร์
แต่
ไม่เป็นเป็น
จอจอน่าเป็นเซนเตอร์
ไม่ไม่ใครจะเป็นไรไม่รู้แต่ว่ารองเท้ามาร์คแสบตามากเลย รองเท้ามาร์คแสบตามาก ถ้าปิดไฟก็เห็นนะปิดไฟก็
เอางี้ดีกว่าทีมเราเนี่ยคิดว่าใครเป็นตัวเต็งบ้าง
พี่มาครับอุ้ยอยู่เนี่ย
นี่ไงครับมาอ่าพอชมปุ๊บหลุดเลย แต่คุณชมไปเยอะ
ไม่มีใครคุยกับเราเลยนะคะทุกคนจริงจัง
เขาเขินเขาเขิน
ทีมเราตัวเต็งทุกคนนะ
กับการดูมาก
ตึงตึง
เอออันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริง
เออ
เนี่ยเดี๋ยวดูจังหวะนี้ดูจังหวะนี้ดูจังหวะนี้
เฮ้ย
อุ้ย
พอจริงวันนี้เป็นวันซ้อมก็ไม่ค่อยเอาจริงเท่าไหร่เออแต่วันจริงเอาเอาแบบ
ซ้อมซ้อมเราก็เก็บไว้ด้วยแหละเก็บไว้ด้วยเก็บไว้ด้วย คือ quarter แรกเนี่ยปกติทีมขาวจะดูเชิงก่อน
อ่า
อย่างปีที่แล้วก็คือโดนนำไปสิบสอง สิบสองศูนย์เราก็ยังนิ่ง
อ่า
เรายังนิ่งอยู่
จริง นี่คือแผนของโค้ช
ไม่เสียเอง
ทีมเราเซฟแรง
เนี่ย จังหวะเนี้ยโค้ชวิเคราะห์จริงจังแล้วโดนลูกเกมแล้วโค้ชบอก
อ่า
โค้ชบอก
โค้ชบอกคือสอง quarter แรกให้เขาไปก่อน
เอาไปก่อน
อ่า
ไม่ให้เขานำไปเลยไปก่อน
แต่อย่าให้ แต่อย่าให้เกินสิบสองแต้มนะโค้ชบอก
สองหกลูก
ไม่มันเป็นเทคนิคไงให้เขาเล่นแบบเร่ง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 
ใช่ อย่างเงี้ยเงี้ยเขาเหนื่อยแล้วเห็นไหมเขาเริ่มหอบแล้วนะเขาหอบแล้วแต่พี่ลุกยังไหวอยู่เลยเนี่ยยังเช็ดเหงื่อยังไหวอยู่
อ่าเขาเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อย
ไม่วางไม่บอก
นี่แหละ
เอาแล้วครับพี่มาร์คเดินถึงกำลังกระซิบเอเจแล้วห้าห้ากับห้าหก ห้ากับห้าหกตอนนี้ปรึกษากันแล้วอะ
เขาเล่นติด
ยังไงก็ได้แต้มลูกเนี้ยคุยกันมาตั้งแต่เมื่อวานอะคุยไลน์กันแต่สอง
ปุ๊บ lay up เข้าไป
เข้าสวยสวย
ในที่สุด
ใครแตกวะเนี่ย ลูกแรกวะเนี่ยของเราลูกแรกวะเนี่ย
ลูกแรกลูกแรกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจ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 
ลูกแรกเหรอ โอ้ยใครแตกก็ดีใจแล้ว ไปไปเว้ยใครแตกเว้ย
โค้ชบอกมา
สกรีนนะครับสกรีนไปแล้วตอนนี้ยังส่งแอตตันนะครับ
การโชว์แล้วเนี่ย
แอตตัน fake หลบไม่ได้โอ้โหฟาวไม่ไม่ฟาวครับจาน
โอ้ย ได้สามแต้ม ไปไปไป
ไปแล้วไปแล้วแล้วสวยแล้ว
คือมันไหลอะคือมันไหลคือตอนแรกเราต่อให้พอมันไหลมันไหล
เออ
อันละเท่าไหร่นะ
ทำ
สี่หกสี่หกสี่หก
สี่ครับ
หกสี่หกสี่ แล้วห้าคนนี้จะลงกี่โมง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
อ๋อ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 
ลูกเกมดีอย่างนี้เราอย่าเพิ่งลง
อ๋อ
แล้วขอวิเคราะห์ก่อน
อ๋ออ๋อโอเค
ลูกเกมดี
ป๊อป rebound ได้ไหม
อ่าลูกเกมยังดีลูกเกมยังดียังให้เขาเล่นอยู่
เราเล่นเกมช้าแล้วผมก็
เราถ้าแก้ทำนำแล้วเยอะๆแล้วเราค่อยลงครับผม
เราจะไปทำลูกเกมเขาเสีย
เราจะไปแบบเราจะไปทำลูกเกม
เราจะไปทำลายลูกเกมเขา
นี่แหละเหตุผลที่อะไรที่
สามแต้มเข้าไปศูนย์ศูนย์
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทีเดียว
โอ้ เฮ้ย rebound ได้ครับ
เฮ้ยภูวิน
ภูวินภูวิน
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยพี่ลุกตายได้พี่ลุก
พี่สายสายพี่ลุก
พี่ลุกพี่ลุกโอ้ยโอ้โหโอ้โหเขาล่างอ่ะเขาล่าง
เหมือนหนูวิ่งอะไรสนามติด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 
โอ้โหโอ้โหเล่นเองชงเองนี่แหละโอ้ยได้อยู่ภูวินภูวินภูวิน
ไปพี่เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ ย
ออกปะ
มันกว่าคนเล่นก็คนพากย์
อันนี้อันนี้ภาคเรือปะ
สนุกเนาะ สนุกสนุกเหมือนกัน
อืม
ภาคเรือเหนื่อยเนาะพี่เราเหนื่อย
เหมือนเหมือนภาคเรือกับภาคบาสนะ
เราเหนื่อยแล้วเนาะเราเหนื่อย
คือแปลกๆ
วันนี้ครับ
อุ้ย
สุดยอดปีแรกปีแรกกับการลงสตาร์ลิมปิกค่ะ
อุ้ยได้โชค
ตื่นเต้นอ่ะ
คิดว่าตอนแรกที่รู้ว่าเรามีสตาร์ลิมปิกเนี่ยคิดว่าเป็นกีฬาจริงจังแค่ไหน
ตรงๆอย่างนี้
คิดว่าเล่นคิดว่าแบบเอ้ยเป็นการแข่งขันกีฬาสีเหมือนเหมือนกีฬาสีโรงเรียน
โอ้โหไอ้เจ๊
เออ
เป็นอย่างเงี้ย
เอ้า
เอาเอาลงแล้ว
โอ้
เหมือนกีฬาสีโรงเรียนแบบว่าเพื่อนๆมานั่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยวันจริงคิดว่าอย่างนี้
ไม่เจไม่คิดก้าวยาวว่า
ว่าจริงก็จะเป็นอย่างนี้ที่ได้นั่งเจอกัน
แต่พอไป เออแค่นั้น
นั่งคุยกันใช่ครับ
แต่พอไปดูโซเชียลปุ๊บ
เฮ้ยพี่วินเมื่อกี้ไม่ใช่โอ้โห
จังหวะนี้ต้องดูแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วนะ
คือต้องซ้อม
ถูก
วางซ้ายมาสวย
โอ้โห
ไหลมัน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 ไหล
ซ้ายธรรมชาติบ้านผมเรียกเออ
เออซ้ายธรรมชาติขวาล่ะ
ถือกล้องไหม
ขวา
คือมาภาคอ่ะ
เข้าไหมแอตตันเวฟออกไปทีนึงนะฮะ
แอตตันส่งเตโชส่ง
ยิงยิงยิง
โอ้ โอเคครับผม
นี่
มาร์คไหวนะมาร์คไหวนะ
ไปก่อนเลย
เล่นคือคือคนที่แข่งได้ก็แข่งกันไปเลย
ถ้ามาไม่ไหวก็ไม่มีใครไหว
เราสู้ๆนะ
ไม่ต้องไหวน้อง
อุ้ยสวยครับพี่ลูกเกิดจังหวะนี้จังหวะนี้
ตอนลงกลับมา
เขาเรียกอะไรปีก่อนเราไม่มีเปลี่ยนตัวนักแสดงเพราะว่า
แปลว่าอะไรเนี่ย
น่าจะยืนสามวิป่ะ ยืนสามวิในนั้นป่ะ
มีนับเวลาด้วยเหรอ
ไม่มัน
สามวิแปดวิ
นี่แปลว่าเป็นยืนสามวิ
สามวิคือยืนตรงเห็นป่ะเห็นวงใต้แป้นป่ะ ใต้แป้นสาม
อ๋อห้ามเกิน
กฎหมายกฎหมาย
นั่นมันมีนะ
ถ้าอยู่ใต้แป้นนะห้ามเกิน
หมายถึงว่าถ้าอยู่ใต้แป้นต้องเกินสามวิ
ใช่ถ้าอยู่ฝั่งเข้าไป
อ๋อตอนบุก
ฝั่งกันก็เป็นฝั่ง
กำลังตีกอล์ฟกำลังตีกอล์ฟหน่อย บอกแม่นๆแบบตอนตีกอล์ฟไม่ใช่
เอาแล้วได้เวลาแล้ว
โอ้
เออลงไปแล้ว
โอ้ยเขาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเขาเปลี่ยนตัว แต่เรา
เอา ฝั่งเราเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ไหวเปล่า
พี่หลุยไปแล้ว
หน่อยหน่อยเจ็บตัวถือว่าเป็น
ดีหรือไม่ดีวะไอ้เหี้ย
ภูวินคะ ยังไงซีเมื่อกี้ไลฟ์ ไอ จี เอ็ม ที วี ค่ะ
เอาแล้วจิ้มที่เลย
ใช่
สนุกดี
สนุกดี
ขอกินน้ำ
ได้แค่
เวลานอกครับเวลานอกเวลานอกเวลานอก เวลานอกครับ
ตรงเลย
ไปบ้าง
เข้าไปอ่ะขอแล้วแบบเวลานอก ใครเขาให้กินน้ำ
น้ำน้ำน้ำเราเราจะเราจะ rotate เปลี่ยนตัว ลองลอง rotate ตัวมาเนี่ย ลองจะได้ เอา เอามา
เออโอ้ยเจเจเจต้องตัดตันเลย
ต้องยืนคนหนึ่ง
เออใช่ต้องต้องเอา
ใครอยากพักก่อน
ไม่เอา
อยากให้ให้เราเป็นคนถือบอล
อยู่ได้ได้ถือได้ยาวเลย
แล้วก็นี่โทษครับ
เจเจไว้เจเจไว้
เล่นกันจริงจัง
จริง
เหมือนไม่เคยเจอ
หน่อย
ภูวินคะ
ครับ
ปีนี้คิดว่ายังไงเราจะชนะอีกไหมทีมเรา
โอ้ยเอาฮาชนะแน่นอน
ตอนซ้อมเราไม่จริงจังกันอยู่แล้ว
อ่า
ทุกคนคือแบบว่าเราเรียกว่าเหมือนกับลงไป cardio ไงใช่ไหมพี่จอย
ใครเขาจริงจังกันเรามีแต่จิงโจ้
ได้เหรอ
แล้ว
ใครเขาจริงจังกันเรามีแต่จิงโจ้เรามีแต่จิงโจ้
นี่ดูเนี่ยน้องไม่เครียดเลย
เออ
ทำได้ทำทำสักหลาย
พี่ลุกไปคุยกับพี่ลุกหน่อยเลย
พี่ลูกเหรอ พี่นั่งอยู่ตอนเนี้ย
ที่นั่งถ่ายอะไรครับอยู่
กับคุณบอลอัปเดตข้อมือหน่อยแฟนคลับบอกว่าเอ้ยยังไงซิ
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วครับผมก็ตัดใหม่ทุกอย่างแล้ว ก็จริงๆแล้วหมอก็บอกว่าให้แบบไม่อยากให้หักข้อมือเยอะเพราะเดี๋ยวว่ามันจะเป็นแผลเป็น
อ่าแต่ว่า
ใช่ ตอนนี้เราก็เลยมานั่งเชียร์ดีกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็อาจจะหายแล้วก็ได้
อ่า โอเค
ลงแบบ
หักมือ
เดี๋ยวเราเดินทีม Shadow Eagle บ้าง
อะไรนะ
เดินไปหาทีม Shadow Eagle บ้าง
หรือว่าพักครึ่งนี้ก่อนไหมแล้วค่อยไลฟ์อีกทีนึง
ไปเราไป Shadow Eagle
การเบา
งั้นไปเลยตอนนี้สี่
ยังยัง
เฮ้ยก็เซียว ระวังระวังระวัง
คือเป็นโรคความ
ทุกคนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะคุณอู๋ค่ะไลฟ์ ไอจี
เนี่ย
จี เอ็ม ที วี ค่ะ
เอาแต่เรื่อง
ยังไม่ได้
ตายแล้ว จริงปะเนี่ย
<laughs> จริงค่ะพี่ไตเติ้ล
จริงปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อุ้ยระวังมานะครับผมนี่ผม
เป็นผู้
เป็นผู้สังเกตการณ์
เออ
แบบระวังให้ทุกคนไง
ลงไป
ลงไปแล้วลงไปแล้วนี่ใช่ไหม
ลงไปแล้ว
การกิน
ลงไม่ลงมาจากตอนแรกนั่งตรงนี้ลง
อ๋อแล้ว
อ่า
มานั่งตรงนี้แล้ว ใช่
ปีนี้ยังไงคะคิดว่าเราจะเอาแชมป์มาให้ทีมเราได้ไหมปีที่แล้วทีมเขาชนะดิ
จริงๆนะปีที่แล้วอ่ะที่เขาชนะเพราะว่าพี่จอนไม่ได้ลง
อ่า
แต่ว่าครั้งนี้ครับพี่จอนเขาลงหันไปดูกล้ามแขนพี่จอนซะก่อนหน้ากัดมาก
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เหรอ
ต่อยนะคะ
โทษที
เออต่อยนะคะพี่เขาต่อยนะคะ
แบบอยากไปแบบ
แง้ม
เงี้ย
เออ
แล้วก็ไม่ไปจับคนอื่นนี่เขาไปดูเขาวางแผนกัน
พัก พักให้หน่อย
จอร์จจะข้ามไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ยิงเลย
อ่ะ
แต่ว่าปีนี้ตัวเต็งคนหนึ่งไม่มา
ใคร
คุณนีโอ
อ๋อลีโอตายเขา ได้ข่าวว่าเขาไปซุ่มซ้อมอยู่
อ่า
ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาพร้อมกับความฟิต แล้วก็แบบ ความแบบเก่งของเขาอ่ะเขาเก่งอยู่แล้วนักกีฬาทีมชาติ
อ่า
แล้วก็ไม่ไปสัมภาษณ์คนอื่นมีคนเดียวหรือไงมึงใช่ดิ
พี่กวีสวัสดีค่ะ เมื่อกี้ลงไปเป็นยังไงบ้าง
ที่บอกว่ายังไม่ลงจริงๆลงมาแล้วนะฮะ
เหนื่อย
เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้ผมลงมานั่งตรงนี้
เหมือนกำลังวอร์มอยู่ครับ
โอเค
เมื่อกี้จาก
ก็ค่อยๆไปเรื่อย
อะไรนะครับ จริงๆการชนะเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าดูจากการเล่นแล้วทุกคนเนี่ยพิจารณามาเต็มที่แล้วก็ต้องมองกล้องหรือมองพี่ดีครับ
ว้าย
ดูจากคนเล่นแล้วการเล่นแล้วเนี่ยเขาเล่นเป็นทีมมาแผนอะไรลงตัวมากวิ่งแบบไม่วิ่งไม่เละเลย คือโค้ชเขาวางแผนมาดีให้อยู่แล้วแล้วก็พี่จอร์จเขาแบบ
รอดูรอติดตามเลยครับ
เราอยู่ก่อน
เรา
หก
คุยกับไตเติ้ลต่อ
โอเค พี่ไตเติ้ล
โอ้
รุ่นพี่ผู้มีประสบการณ์การแข่งมาแล้วและน้องใหม่
ครับ
ทั้งสองคน มีอะไรอยากแนะนำน้องๆในการลงแข่งซาลิมปิกไหมคะ
เอ่อให้น้องแนะนำผมดีกว่าครับ
เออ
ให้น้องแนะนำดีกว่าครับดูดูทรงแล้ว
จอร์จยืนโซนไหม ไหวป่ะ
โซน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 
โอเค
ไม่
มาบอลคนหนึ่ง คืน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 แล้วเข้าตำแหน่ง
เอาคุณนราวิทย์เขาลงแล้วนี่
สวย
โอ้จับบาสหน่อยโอ้จับบาส
แต้มไปปัง ไม่ลงเอ้ยเฮ้ยนาราวิทย์
ฝากจอร์จฝากจอร์จ
เจ็ดชื่ออาชีใช่ครับเบอร์เจ็ดอาชีใช่ครับ
รู้
เฮ้ย เอ้ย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  เอ้ย ลงไปแล้วพี่จอร์ด
วันนี้ยังไม่หมดครึ่งแรก
ยังพี่จอร์ดวิ่งสามเก้าครึ่งสนาม ดู ลงไปแล้ว
มันเซอร์ตรงไหน
สกอร์ตอนนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่แล้วคะโค้ช ตอนนี้
สิบสอง
สิบสอง
ต่อ เรานำ
สองต่อสิบนะสิบ
อ่าเรานำอยู่ Shadow Eagle นำอยู่
เอ้ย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  ยา
อย่า
ยาเอเจเจเจสักคน
เข้าตำแหน่งก่อนเข้าตำแหน่งก่อน เอาแล้วอูเอาแล้วอู เอาแล้วอูเอาให้อูเอออูถูกแล้ว
เอ้ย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  อ๋อ ลงไปแล้ว
คือโทษนะคะพี่อู๋เขาได้ลูกยัง
ลง ยังไม่ได้จับเลยเอางี้ เอาแล้วเอาแล้วโอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชน
เราไม่บาดเจ็บนะคะเออเออเออ
เออคือขยันอุ้มกันนะคะ
ได้ครับ เห็นลูกที่เขาเข้ามาชนเมื่อกี้ไหมอย่าเอาหน้าอกรับนะ
อ่า
เรามี armbar กัน
อ่านี่นะคะเราเรามีโค้ชผู้มีความรู้จริงๆมา
มันไม่มีกติกานะแต่
ใช่
ระหว่าง
ช่วยสอนนะคะ
เออ โอ้ เอ้ย โอ้ อ่า ใครอ่ะคนนั้นต้องพี่เหรอ ว้า
ไอ้ตอนนี้คือ
เจเจ อ๋อเหรอ พี่ออฟจุมพลนะคะ ให้ฝากให้กำลังใจน้องๆส่งกำลังใจมาได้นะคะ
และคุณเฟิร์สนะคะ คุณเฟิร์ส
คุณเฟิร์สธนพันธ์
นักกีฬาฟุตบอลนะคะ
คืนนี้ดู Heart Killer นะคะฝากด้วยนะคะ
เออ
อี พี หนึ่ง
อ่ามีน้องมิกด้วยน้องมิกนักนักกีฬาฟุตบอล
น้องมีอ๋อ เปลี่ยนตัว ไปพี่กวินเข้านะคะ
จอร์จกวินนะคะป้าบแตะมือหนึ่งที
นี่แตะมือโมเมนต์ สาววายสโลแล้ว
ตา ลุยเลย
ไปคุยกับพี่จอร์จไปคุยกับพี่จอร์จ
เดี๋ยวให้ให้พักก่อนให้พักก่อน
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย พี่ปอนนะคะนราวิทย์
ดาราวิทดาราวิททำแต้มละ
แต้มแล้ว
เขาบอกว่าดูศิลปินเล่นบัตรไม่หัวเราะกับแอดมินใช่
อย่าลืมนะคะ Heart Killer อี พี หนึ่งนะคะคืนนี้ฝากติดแท็กด้วย
และบัตร จี เอ็ม ที วี Starlympic นะคะ ถึงแม้จะโซเอาแล้วยังเรายังสามารถซื้อบัตรแบบ
เออ
live streaming กันได้อยู่นะคะ
live streaming นะคะ ชมเหมือนเกาะสนาม
คือโฟโฟร์ เค นะ ถ้าดู live streaming เนี่ย
ใช่
เหมือนอยู่ข้างสนามเลย
เน่ลงไปแล้วอีกหนึ่งลูก
อะไร
ฮะ โอเค พี่จอร์จพี่จอร์จไลฟ์ จี เอ็ม ที วี นะคะ
ครับ
ปีนี้กลับมาทวงบัลลังก์ ปีที่แล้วเราไม่ได้ลงไง ปีนี้ได้ลงแล้ว เป็นไงบ้าง
ก็ ยังต้องใช้เวลา ปรับเข้าหากับน้องๆครับเพราะว่ามีคนที่เล่นผมเล่นบาสด้วยจริงๆแบบแบบทุกวันเลยก็คือไม่มีแค่กวินอย่างเดียวแต่ว่า
อ่า อ่า
น้องๆคนอื่นๆด้วยตารางอะไรหลายๆอย่าง ก็รู้สึกได้ว่าเออมันก็ยังมันสูสี ถึงแม้ว่าเหมือนเขาจะนำอยู่แต่ว่าเราขาดตัวเต็งไปสามตัวเลยนะ
อ่า วันนี้ขาดใครบ้าง
ขาดนีโอ อดีตทีมชาติ
อ่า
แล้วก็มี นิววี่ อดีต อดีตอะไรวะ
นิววี่อดีต
อดีตอดีตอดีตตัวตึง
อดีตเคยแรงเหรอ
อ่าแล้วก็บุ๊กนะฮะ คือสองคนนี้บุ๊กกับนิววี่เนี่ย skill บาสเขาอาจจะไม่ได้เก่งมาก แต่เขามาเติมความน่ารักความสดใสความหวานให้กับทีม Shadow Eagle
อ่า อ่าอะไรแบบ
ใช่ เรียกได้ว่ามีปุ๊บเนี่ยก็ทีมก็หวานขึ้นมาทันทีเลยพวกผมมันหน้าโฉกฉกรรจ์หน้าตึงเพราะงั้นมันก็ต้องให้มัน
อ่า
balance หน่อย
โอเค เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งความน่ารักของทีม
อืม ใช่ใช่
โอเคค่ะ อันนี้พักครึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกครึ่งหลัง